เออก็ยังว่า YouTube เข้าไปเบิ่งน้องเป็นหยังไงนี่บ่เบิ่งบ่ได้เดะนี่บ่เบิ่งบ่ให้มาพาไปลักหน่อไม้เด้ <laughs> โอ้ยอย่าคักหลายเจ้าอย่าคักหลายเบิ่งให้ข้อยแหน่ของข้อยนั่นโอ้ยข้อยรู้อยู่เจ้าบ่ลักดอกเจ้าเสียงดังฮอดพู้น
<laughs>
บ่บ่ลักของเขายามใดเราว่าค่อยๆค่อยๆไปเก็บผักนะว่าไปเก็บผักดอกเหลืองนะเฮ้ยเราว่าอย่าปากเสียงดังแฮ่งเว้าดังกลัวตายผู้ข้าก็แฮ่งย้านตายแล้วเขามาจับกูนี่กูแฮ่งโอ้ยคนพ่อหน้าพ่อตาตายเลยยายรัดร้านนวดก็มีมาหาลักผักดอกเหลืองๆเขา
<laughs> เออ <laughs> <laughs>
จั่งสิมาว้ายเพิ่นว่าน้องเพิ่นว่าโอ๊ยฮ้องขึ้นอู้แม่งเด็กๆพี่รัดโอ้ยกูจะบ้าตายใจสิขาดผู้หนึ่งก็ได้แฮ่งเสียงดัง
<laughs> เออ <chuckles>
เฮามาลักเด้อนี่เฮาบ่ได้มาเอาซื่อๆมันบ่แม่นสวนเฮาเด้เจ้เฮามาลัก
<laughs>
บ่แม่นก็สร้างแล้วว่าซั่นว่าผู้ขาสวนผู้ขาสิเก็บก็ยังว่ากูเงิดเงิดไปนำคนโหดนี่ว่าคนโอ้ยบ่อยากพากเลยแต่ละคนนี่สิพาไปลักคักๆเดี๋ยวสิลง
เออ
YouTube พร้อมเจ้ถ้าเขาไปจับเฮาเฮาก็ไปเขานำกัน
<laughs> <laughs> เราก็มีอาหารฟรีติ
ถ้าดังก็ดังไปเลย
<chuckles>
เอาเข้าไปเบิ่ง YouTube น้องยังว่าเซาเว้าเซาเว้าไปเบิ่ง YouTube น้องซะก่อน <laughs> น้องเพิ่งลงบางหันนี่ห่วย <laughs> ของสิมาหัวอยู่ไอ้บาดมันหัวขวัญสิตายแล้วนี่เฮาเถียงกันนี่
<laughs>
ก็ยังว่า <laughs> เขาหัวก็บ่ได้หัวเด้หัวตลกสิบ่ตลกจั่งใดอีหลีเด้อบาดไปเก็บผักเฮาว่าค่อยๆเจ๊อย่าปากเฮาว่าค่อยๆอย่าปากดังอุ้ยเพิ่นว่า
เออ เออ <laughs>
อิหยังย้านเด้เพิ่นว่ามาเก็บคักๆได้นี่เพิ่นว่าก็เก็บอยู่ก็เอามือเก็บบ่แม่นว่าเอาปากเก็บบ่ได้เว้าดังเด้เราน่ะบ่ธรรมดาเด้บาดบ่ได้ย้านเลยเด้เดี๋ยวแฮ่งมืดๆดึกๆบาดเงียบๆสงัดเนาะ
<laughs> เออ เออ
โอ้กูจะบ้าตายเป็นโจรบ่ได้เลยนี่โดนจับตลอดเลยกูนี่บ่ไปนำเด็ดขาดนี่ไปลักแนวนี้
<laughs>
ไปลักแนวนี้บ่ไปนำจักเทื่อเด้อ
<laughs>
ตายเลยอยู่ไกลบ้านไกลเมืองไปสิเปียวกูออกจากคุกเนาะว่าแต่ผัวกูก็แฮ่งออกปาบ่ละสองผัวว่าตอนนั้นเนาะมีผัวเด้ตอนนั้นอยู่กันสองคนเว้ยเพิ่นมาเที่ยวนอนเมื่อยเออไปเก็บผักเหลืองเขามาลักลักกลางคืนแล้วเว้ย
เออ <chuckles> เออ อืม
โอ้ยเอากระถุงบักใหญ่ไปใส่เด้บ่จักพายหอบแต่หัวแต่หัวได้เกิดกับยายรัด
<chuckles> เออ ค่ะ
เจ้ว่างหูไปเบิ่ง YouTube น้อง <laughs> ไอ้บาดเว้ย
<laughs> บอกชื่อยูทูบ <chuckles> สมประสงค์
ไปเบิ่ง YouTube ให้น้องแหน่ห่วยสมประสงค์ตัว เอส ตัวใหญ่เด้อพี่ เอส เอส
<laughs>
เออ เอส ตัวใหญ่แล้วก็อันตัวนามสกุลน้องก็ตัวใหญ่กาเบอร์นั่น เจ ตัวใหญ่ม่วนนั่นน้อยเบิด
<chuckles> เบิ่งแล้วแชร์พร้อม
ภาษาอังกฤษค่ะคุณพี่เราอยู่เยอรมันนะคะไม่ได้อยู่เมืองไทยแลนด์เราต้องใช้ภาษาอังกฤษค่ะ
<laughs>
Official ทั่วโลกเขาอ่านออกค่ะคุณพี่เห็นหน้าน้องนิดก็สวยแล้วพี่เฮาสิสิพาไปรวยทางลัดเซานวดเฮาโควิดมันหลาย
เออ
เฮ็ดเฮ็ดธุรกิจแนวใหม่เจ้ามานี่สิพาไปไล่
<laughs> <laughs>
จ้าคุณพี่โอเคค่ะเจอกันค่ะพี่จ้าสวัสดีค่ะ
<chuckles> เออ อย่าลืมแชร์เด้อ
อย่าลืมแชร์ได้บ่แชร์บ่ได้เด้ข่อยบ่เห็นเจ้าแชร์เดี๋ยวเจ้ามาฮอดข่อยมอมเจ้าแท้ยายรัด
<laughs> <laughs> ข้อยลงเอง ข้อยกดไลก์เองเดะติ
เดี๋ยวเจ้า ข่อยเอาเจ้าหากเลือดโลดเจ้ามาเนี่ยเอาข่อยสิมอมเราอย่างใหญ่เลย
<laughs> เออ โอเค <chuckles>
มันบ่รีเลิฟสมบ่สมเห็นบ่เอ็ดตัวเดียวสีฟ้าเห็นบ่เป็นจุด มันมันเอ็ดตัวเดียวน่ะบ่ได้ไม่เห็นหน้าข่อยเห็นหน้าข่อยบ่
<laughs> ลองบ่แม่นหนาขึ้นแล้วบ่ <chuckles>
กูก็เงิด
<chuckles>
ชั่วหลายนะ